โอเค ขอกราบสวัสดีด้วย อยู่ผมต้นกล้า Channel อีกแล้วนะ วันนี้เราจะมาสอนใช้ Nox กีเอ้ Nox กีเออ Nox Cleaner Nox Cleaner กดเข้าไปนะ นี่หน้าตาแบบนี้นะให้คนสแกนนะครับ อ่ารอมาสแกนให้เสร็จนะครับ ตึ๊ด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 โอ้โห ไวรัสขึ้น บ้าเอ้ยไม่ใช่ โทษทำไมไวรัสมันขึ้น โอ้โห โอเคสแกนเสร็จแล้ว ฟังก์ชันที่ใช้บ่อย เดี๋ยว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  อืม น่าจะผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะ ผมเลย นี่เรื่องความเร็วเกม เพิ่มเกม Free Fire เพิ่ม เอา วัด เอ่มที่ผ่านแล้ว กูเพิ่มไม่เป็นดิเซ อืม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ เอาไม่ใช่ตรงนี้ บอกนะโย เดี๋ยว กูไม่มีเน็ตอยู่ไอ้บ้าเดี๋ยวอย่าเพิ่ง อ้าวดับเลยกู ตื่นดึง อืมไล่บ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อน โอเค นี่คือทางลับ ไม่ต้องเลยกูไม่อยากคุยกับซีรีส์เอ้ย ปิง โอ้ ไหน อะไรเนี่ย เอากูจะ ไม่ได้ โค้ดไหน Wi-Fi ที่ผมใช้ของไม่เท่าเออไม่มี Wi-Fi ลืมไป มาใส่มาสแกนทั้งหมดมันไหม โอ้โห นะโม นะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆหรือตอนเช้าบิณฑบาตบิณฑบาตหรือมอเตอร์ไซค์บิดจนบิดไปไปไหนก็โหนะโม นะโมนะโมโม เอ๊ะเอาเป็นว่าตัดคลิปไป เอ๊ะก็จะได้แล้วนะ เอ๊ะระบบอันตรายใดๆ โอเคล้างขยะ นี่มีล้างไฟล์แคนถอนการติดได้ถอนการติดตั้งโฆษณาขยะ ขยะ แอปที่ได้ประโยชน์ Free Fire ไงล่ะ ตัวตัวตัวรอเล่นรอเล่น ล้างขยะไฟล์แม่นแม่นนั่นแหม มันคล้ายๆแบบมอเตอร์เลยนะ โอเค น่าจะมีเท่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลดอุณหภูมิตอนนี้เครื่องผมมันเริ่มเริ่มร้อนโอ้โหจับทีนี่มันสุดยอดเลย เอ้ เสียงจะเป็นอะไรไวรัสไอ้สัส Fuck you ฟ้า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  Fuck you โอเคมีฟังก์ชันแอปล็อกด้วยนะเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะล็อกเฉพาะบางแอปนะแอปที่ผมไม่อยากให้ใครมันไปยุ่งอ่ะ เช่น Free Fire เนี่ย ตั้งเอาไว้เลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวใครบ้างไปยุ่งอะไรกับของกูอีกสัตว์ บันทึกเสียง มันใครที่นี่น่าจะเป็น รูปภาพมีชิพายเลย อืม โอเค แอปล็อกใช่ไหม แอปที่ล็อกได้ อืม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  อืม อ้าวมันเป็นใช้ไม่ได้ No what the fuck no fuck those แป๊บกูจะ ตั้งค่าเฉพาะแอปที่ลับๆนะจ๊ะ ไว้ละก่อน นี่นี่โอเคโอเค กูจะรูปนี่ไม่ทันจำเป็น กูภาพนี่ไม่จำเป็นเลยเดี๋ยวไปเจอหาอะไรแปลกๆอีกโอเค หมดเรื่องแอปที่จะปกป้อง What the อะไรกูก็เลิกแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมอ่ะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้